ตาม คือแจ้งมาที่โคราชโนเผด็จการเลยนะคะเราจะประจานให้รู้ว่าโรงเรียนไหนยังมีไดโนเสาร์โรงเรียนไหนยังมีคนที่มีความคิดล้าหลังอย่างนี้อยู่
หรือถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคือแบบเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ เขาเอาหลายๆอย่างมากดดันเราหรืออะไรแบบเนี้ยก็ทำเหมือนที่เคยทำอัดเสียงต่างๆเอาไว้เป็นหลักฐานคือเราต้องเก็บหลักฐานไงเพื่อที่เราจะประจานคนพวกนี้
เราต้องประจานให้โลกรู้ว่าโลกนี้ยังมีไดโนเสาร์ที่ยังไม่สูญพันธุ์อยู่ค่ะทุกคน
คุณเปเปอร์คือ ที่จริงอะไดโนเสาร์อะมัน ถ้ากลายเป็นฟอสซิลเนี่ยมันควรจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าทำไมเขาถึงมาอยู่ในสถานศึกษางงปะ
อุ๊ย อุ๊ย
งงไหม เฮ้ย
ทำไมกันทำไมกัน อ่ะ มาหนูอยากพูดอันนี้ขอส่งสารไปถึงคุณครูทุกๆคนเลยนะคะที่
ซึ่งก็อาจจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่ คือส่งสารไปถึงคุณครูทุกๆคนนะคะถ้าใครที่ เห็นด้วยกับ สิ่งที่เราออกมาเรียกร้องในวันนี้แล้ว แบบว่าไม่กล้าออกมาแสดงตัวหนูอยากให้ทุกคนออกมาแสดงตัวเลยเพราะคือหนูอ่ะไปเปิดจรรยาบรรณครูเปิดจรรยาบรรณข้าราชการทุกบทมาแล้วคือครูทุกคนบอกว่าตัวเองอ่ะต้องเป็นกลางทางการเมืองข้าราชการต้องเป็นกลางทางการเมืองแต่การที่หนูไปศึกษามาหนูไม่เห็นข้อไหนเลยที่บอกว่าข้าราชการต้องเป็นกลางทางการเมือง
แล้วในการเป็นกลางเนี่ยซึ่งการเป็นกลางของในสิ่งที่คุณครูหรือหลายๆท่านเนี่ยเขาบอกก็คือเขาไม่ออกมาเคลื่อนไหวเขาไม่ออกมาตอบโต้อย่างเงี้ยไม่เรียกเป็นกลางเขาเรียกเพิกเฉย
แล้ว ทุกท่านทราบไหมว่าการเพิกเฉยเนี่ยก็คือการสนับสนุนการเพิกเฉยก็คือถ้าสมมติเราเห็นคนตายอยู่ข้างหน้าเราไม่ช่วยเขานั่นเท่ากับเขาตายเราก็เท่ากับสนับสนุนอาชญากรไปในตัวด้วยนะคะทุกท่าน ต่อไปหนูอ่ะเนี่ยหนูยังอยากส่งสารถึงคุณครูทุกคนอยู่นะคะคุณครูต้อง คือถ้าการเมืองดีเนี่ยคุณครูจะได้ไม่ต้องมาทำงานเอกสารหรือมาตามจับนักเรียนไปม็อบอะไรที่มันไร้สาระเนี่ยคุณครูจะไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้ คือ ถ้าสมมุติการเมืองดีคุณครูจะได้สอนนักเรียนเท่านั้นสอนให้ดีอ่ะก็ยากแล้วแล้วจะมาตามจับเด็กที่มาม็อบทำไมไม่เข้าใจ
คือจากที่เคยเจอมาเลยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยครูใช้เวลาทั้งหมดในการก็ไม่ทั้งหมดนะก็ประมาณ 70% ไปด้วยการทำเอกสารที่จำเป็นต้องส่งให้ทางโรงเรียนหรือทางองค์กรของเขาที่แบบ เขาสั่งมาอย่างเงี้ยคือได้ยินคำนี้บ่อยมากอะคือแบบเขาสั่งมาต้องทำแบบเนี้ย
เขาสั่งมาต้องทำนี่ไม่อาจจะไม่ใช่แค่คุณครูนะคะอาจจะเป็นถึงคนแถวๆนี้ด้วยนะคะหลายๆคนแถวๆนี้นะคะเขาสั่งมานายสั่งมานะคะขัดไม่ได้หนูนะคะอยากให้
<laughs> ว่าไป
ทุกคนนะคะข้าราชการพี่ๆตำรวจหรือใครก็ตามนะคะ ที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับเรานะคะ ออกมาเลยค่ะ คุณออกมาเลย คุณถอดเครื่องแบบก็ได้ คุณชู3 นิ้วตอนนี้เลย ใครมีอุดมการณ์เดียวกันกับเรา
ชู3 นิ้วหน่อยค่ะ
พี่ๆตำรวจมีไหม ไม่
จะไปเร่งรัดอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ได้เพราะว่านายเขาสั่งมาแล้วโอเค
โอเค โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ หนูอ่ะอยากบอกทุกท่านว่าถ้าการเมืองดีเนี่ย เงินเดือนคุณพี่ทุกคนจะขึ้นข้าราชการ คือจะได้ใช้ชีวิตกับลูกเมีย คุณพี่ไม่ต้องมาทำงานตามที่นายสั่งมาอะไรอย่างเงี้ย มันไร้สาระ
คือแทนที่จะเอาเวลามาแบบจับพวกเราเนี่ยพวกเราเป็นเยาวชนเอาเวลามาจับพวกเราไปจับไพ่ค่ะ ไพ่แพ้เต็มไปทั้งเมืองเลยตอนนี้แต่ก็ไม่มีใครจับเพราะเขาเอาเวลาทั้งหมดมา ดูพวกเรา
นอกจากไพ่
เพื่อ อะไรเพื่อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือยาเสพติด ยาเสพติดระบาดเยอะมากยุคคสช.เข้ามามีแต่ยาเสพติดแต่ทำไมพี่ตำรวจไม่ตามจับยาเสพติด พี่ตำรวจมาตามเราทำไม แต่ก็โอเคโอเค เข้าใจไม่เป็นไรนายสั่งมานะคะ
ก็เข้าใจได้ค่ะมาเข้าใจ
โอเค ต่อไปเรา ขอถามทุกคนในที่นี้หน่อยว่ามีใครที่เคยประสบปัญหาแบบว่า เกี่ยวกับขนส่งสาธารณะ แบบมีใครเคยรอรถเมล์จนร้องไห้บ้างไหมมีใครเคยรู้สึกว่าแบบแย่ ก็คือเกือบทุกคนทุกท่านเลย
แล้วมีใครที่แบบขึ้นรถเมล์ไปโหนราวสักพักรถเมล์เหยียบแบบ ปึ๊ด
คือไม่ใช่แค่พวกเราที่ขึ้นรถสองแถวขนาดเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยยังขึ้นลำบากแล้ว แต่ว่าถ้าสมมติคนพิการคนที่เขาต้องใช้วีลแชร์ในการ ใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ
ใช่
เขาจะใช้อะไรใน การ ไปนู่นไปนี่ เพราะว่าแบบเราอ่ะมีแค่สองแถว คือหนูรู้สึกว่าทำไมเราถึงมีสองแถว เอ๊ะ
ไม่เอาใหม่รี โอเค
คือหนูรู้สึกว่าสองแถวมันไม่ปลอดภัยกับเรา และไม่ปลอดภัยกับผู้พิการ ไม่ปลอดภัยกับทุกๆคน คือการมีสองแถวมีอยู่มีได้ แต่ในขณะเดียวกันขนส่งสาธารณะอย่างอื่นก็ควรจะมีประสิทธิภาพด้วย ใช่ไหมคะทุกคน
เดี๋ยวคือถ้าเกิดพูดถึงสองแถวอาจจะไกลไปนิดนึงเพราะว่าผู้สูงอายุหรือแบบหลายๆท่านอย่างเงี้ยเขาอาจจะใช้ ช่องทางอื่นในการเดินทางเราพูดถึง ฟุตบาท
ฟุตบาท
ถนน
พูดถึงฟุตบาท พูดถึงฟุตบาทหนูมีเรื่องจะเล่าอย่างหนึ่ง คือหนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นบอร์ดเกมมาก หนูติดบอร์ดเกมที่เทอร์มินอลอาทิตย์ที่แล้ว หนู ติดบอร์ดเกมจนหนูแบบไม่อยากรอรถสองแถวไม่อยากรอรถอะไรหนูก็เลยเดินจากโรงเรียนหนู
บ้าหนูจะเล่าว่าหนูเดินจากสุร
ไม่พูดดีกว่า หนูก็เลยเดินจากโรงเรียนหญิงล้วนโรงเรียนนั้น
เล่นหนึ่งใช่แล้วก็หนูทำไม
ไปที่
ไปที่ห้างแห่งหนึ่ง
Terminal ไปที่ห้างแห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากระบบ ทหารแย่ๆกับจากแบบว่า
ว่าไปว่าไปว่าไป
โอเค
ว่าไป
ระหว่างทางที่เดินอ่ะหนูขอพูดเลยว่าหนูเห็นทั้งความล้มเหลวของการบริหารภาษีของรัฐหนูเห็นความเหลื่อมล้ำหนูเดินไปแค่เนี้ยหนูมองเห็นอะไรตั้งมากมายไม่ทราบว่าผู้มีอำนาจมาบริหารประเทศ6 ปีแล้วทำไมไม่เห็นเหมือนที่หนูเห็นบ้าง
คือถ้าเกิดพูดถึงอาทิตย์ที่แล้วอาจจะไกลไปเขาอาจจะแบบวิ่งนี้อาจจะซ่อมไม่ค่ะดิฉันเพิ่งเดินมาเลยเพิ่งเดินมาจากตรงนั้นเลย ขาเนี่ยยุบลงไปครึ่งแข้งดีนะไม่แตก ยุบลงไปครึ่งแข้งเพราะอะไรฟุตบาทยุบ
แล้วคือเนี่ยขนาดเราคนธรรมดาที่ ร่างกายยังใช้ชีวิตได้มีสมรรถภาพ
ปกติเดินได้จับได้ทุกอย่างมีอวัยวะครบ32ยังเป็นขนาดนี้
ยัง ใช่แล้วพอพูดไปถึงสิทธิผู้พิการอย่างเงี้ยเขาจะมายังไงคืออยากให้ทุกคนสังเกตนะคะหนูอยากให้ทุกคนสังเกตนะตอนนี้ว่าในม็อบเนี่ยมีใครที่เข็นวีลแชร์มาไหม
ทำไมไม่มีงงบอกเขาไปสิ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะอะไรเพราะว่าสวัสดิการหรือว่าคือ สิ่งที่รัฐให้เรามามันไม่เพียงพอต่อความต้องการของเขาคือคนพิการในโคราชอ่ะหรือคนพิการในประเทศไทยอ่ะมันมีเยอะมากๆแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นเขาได้ออกมาใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกับพวกเราเลยทำไมทุกคนถึงไม่ได้สิทธิ์ออกมาใช้ชีวิตเท่ากันคือมันก็จริงทุกคนมีสิทธิ์ออกมาใช้ชีวิตเท่ากันแต่มันไม่สะดวกสำหรับเขาเขาไม่สามารถออกมาแล้วแบบเดินเหินได้เหมือนพวกเราหรือ คือทุกอย่างมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเขาสุดท้าย แต่คือเขาก็จ่ายภาษีเหมือนเราอ่ะหนูไม่เข้าใจว่า ทำไมรัฐไม่บริหารภาษีตรงเนี้ยให้ไป อยู่ที่ทุกคนให้แบบมันเข้าถึงทุกคนทำไมถึง ไม่บริหารภาษีตรงเนี้ยอย่างมีคุณภาพนะคะ เบาๆ โอเคมีต่อ จดโพยมา นอกเหนือจากข้างล่างก็ยังมีข้างบนจดโพยมาเยอะมาก โอเค น่ะอีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยทุกคนต้องประสบ รถติด มีใครประสบบ้างอ่ะยกมือหน่อย
โอ้โห
ทุกคน
ว้าว
รถติด อ่ะอย่างเฉพาะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียน4โรงเรียนที่ติดกันตรงนั้นน่ะรถติดมากๆในตอนเช้า ติด ก็คือ หนูเนี่ยจะพูดอะไร
คือต้องเข้าใจว่าโรงเรียนที่แบบติดกันเป็นพืชๆตรงนั้นอาจจะเป็นแบบการวางผังเมืองที่ไม่ดีของ
ของโคราชของเทศบาลของเรา
ในอดีตแบบอย่างนี้แต่ว่าทำไมในเมื่อรัฐบาลชุดนี้เขาเข้ามาแล้วทำไมเขาไม่พัฒนาให้ดีกว่านี้หรือเขามองเห็นพวกเราบ้างไหม
ในอดีต เขามองเห็นนักเรียนบ้างหรือเปล่า
หรือเขามองเห็นแค่ ว่า
หรือเขามองเห็นแค่ภาษีของพวกเราเขามองเห็นพวกเรา